สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้มาเก๊กเสียงหล่อกับใน Infinity Nikki อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับน้องนิกกี้ในชุดใหม่ล่าสุดเป็นชุด 5 ดาวจากตู้ limited ณตอนนี้นะครับบอกย้ำนะครับว่าณตอนนี้เพราะว่า อีกประมาณไม่ถึง 5 ชั่วโมงครับตู้นี้จะออกไปแล้วผมจะรีบลงคลิปนะใครที่ดูคลิปนี้ไวนะครับไปสุ่มเลยครับข้อดีของชุดนี้ก็คือลอยตัวได้ครับ ลอยตัวได้คือยังไงชุดเก่าเนี่ยดูเอฟเฟกต์ การลอยตัวครับดูนะครับ ฟืดเนี่ยนะครับเห็นไหมเห็นนกสีทองไหม เดี๋ยวดู เดี๋ยว เอ้า ชิบหายละได้ น้องจะบินไปไกลขึ้นนะครับ เนี่ยลอยตัวไกลขึ้นนะครับจังหวะที่กางปีกออกมามันจะพุ่งไปข้างหน้านิดนึงนะนิดนึง ไกลกว่าชุดเก่านิดนึงครับถ้าเป็นชุดเก่ามันจะเป็น แบบ มันจะล่อนเฉยๆอะ เดี๋ยวยังไงนะ มาดูครับ นี่นะครับกำหนดความสามารถของชุดนี่นะ เนี่ยถ้าเป็นชุดเดิมๆทุกคนก็จะเป็นชุดนี้ใช่ไหม ชุดสีฟ้าเนี่ยลอยตัวฟองสบู่นะครับดูนะ ดูนะ เนี่ย มันจะไม่ค่อยพุ่งไปข้างหน้าเท่าไหร่นะจังหวะเนี้ยเนี่ยมันก็แค่ล่อนเฉยๆนะครับ แต่พอเราเปลี่ยนเนี่ย พอได้ชุดเสร็จให้มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับกำหนดความสามารถนี่นะครับแล้วก็ วันนี้เป็นคลิปรีวิวชุดนะ ลอยตัวครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ เนี่ย เบาและรวดเร็วบนนก กระเรียนกระดาษนะ เปิดใช้ความสามารถด้วยครับนี่ แบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมจังหวะแรกมันจะพุ่งไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่สุ่มครบเซตก็ชุดจะน่ารักประมาณนี้นะครับแล้วก็ของแถมก็คือจะได้ชุดโมโม่มาด้วยครับนี่ครับโมโม่ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนี่เห็นไหม เห็นโมโม่ไหม โมโม่ มองไม่ค่อยเห็นว่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ ของแถมอีกอย่างครับก็คือกรงนกครับกรงนกกระเรียนนะครับนี่นะครับสามารถเอาไปถ่ายรูปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่ในน้ำนะตรงไหนก็ได้ที่มันเรียบๆนะครับ คุณสามารถไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ที่มันสีเขียวแบบนี้นะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ กด F นะครับมันจะเป็นการลอยตัวอยู่บนหน้าตู้แบบนี้นะ นี่ไม่ใช่เป็นไง ไม่ใช่5ดาวถูกๆนะเว้ยกว่าจะสุ่มได้แบบนี้10 ชิ้นนะ <laughs> กว่าจะได้ครับอย่างเจ๋งเลยเข้าไปอยู่ในกรงก็ได้นะครับถ่ายรูปแบบนี้ได้ครับ แบบนี้นะ อันนี้บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากเดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ดูนี่เห็นไหม ทุกคนดู แบบนี้นะครับ แล้วก็ งัดหน้าขึ้นเนี่ยเห็นไหม สวยไหม แบบนี้ครับเฮ้ยดอกไม้มันบังไปหน่อย ดอกไม้เยอะไปหน่อย เอามุมนี้แล้วกันนะครับ นิกกี้หันหน้ามาทางนี้ครับนี่เห็นไหม สวยไหมทุกคนมีเอฟเฟกต์ ไอ้นกสีทองทองด้วยนะ ค่อนข้างสวยเลยเห็นไหม สวยงามครับคุ้มมากครับตู้นี้นะแถมยังลอยตัวได้ด้วย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับเวลาเราตั้งค่าชุดอะเราสามารถตั้งชุดได้แค่4ชุดใช่ไหม กรณีที่เราใช้ชุดอื่นครับอย่างเช่นชุดอย่างผมเปลี่ยนเป็นชุดอื่นใช่ไหม จังหวะที่ลอยตัวครับเกมนี้มันจะเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนเป็นชุดนกอยู่แล้วนะเท่ากับว่าคุณแทบจะไม่ต้องเลือกใส่ชุดนี้เลย ชุดนี้จะโผล่มาทุกครั้งที่คุณกดลอยตัวนะครับแบบนี้ เนี่ย ดีมาก โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยว ตู้หน้าผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บเพชรทันหรือเปล่านะตอนนี้ ดูทรัพยากรก่อน <laughs> มีแค่นี้นะครับตู้หน้าน่าจะเป็นตู้จีนนะไว้เจอกันใหม่ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปลาไปก่อนสวัสดีครับ